น่าจะทำให้ครูหลายคนมองเห็นภาพนะครับ ขออนุญาตอ่านโจทย์ไปด้วยกันก่อน เขาบอกว่าปัจจุบันนะครับนาย A นั้นมีอายุเป็น ห้า เท่าของนาย B แล้วก็เมื่อ หก ปีที่แล้วนะครับนาย A นั้นมีอายุ แปด เท่าของนาย B ถามว่าปัจจุบันนาย B มีอายุกี่ปีอ่ะข้อนี้ ไม่น่าจะซับซ้อนนะครับ แต่คุณครูมองเห็นไหมเอ่ยว่าข้อนี้จะตอบอะไรนะครับ อ่าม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 า วิธีการพิจารณาของข้อนี้นะครับครูอ่านโจทย์คุณครูจะเห็นว่าปัจจุบันนาย A อายุเป็น ห้า เท่าของนาย B เมื่อ หก ปีที่แล้วเห็นไหมครับ มันมีข้อความซ้อนกันอยู่ สอง แบบคือแบบที่ หนึ่ง พูดถึงเรื่องของปัจจุบัน อ่า ถ้าบางโจทย์มีอนาคตเราก็จะใส่อนาคตไว้ถัดถัดไปอีกด้านขวานะครับเราพิจารณาความเป็นไปได้เนาะข้อนี้มีนาย A กับนาย B นะครับขออนุญาตวาดรูปเล็กน้อย อารมณ์ศิลปินเริ่มออกครับครูครับ นาย B นาย B เอาทรงนี้ก็แล้วกันอ๋อนาย B ทรงนี้ นาย A ทรงนี้นาย B เอา นาย B น่าจะอ่อนกว่านะฮะนาย B น่าจะเป็นละอ่อนกว่าอ่ะวิธีการพิจารณาเป็นแบบนี้ครับ เขาบอกว่าคุณครูดูไปทีละข้อความเนาะปัจจุบัน A มีอายุเป็น ห้า เท่าของ B ทีนี้คุณครูมาดูตรงสุดท้ายเขาถามว่าปัจจุบันมีอายุอ่านาย B มีอายุกี่ปีเราโฟกัสไปถามเขาเขาเขาโฟกัสไปถามที่อายุปัจจุบันของ B ใช่ไหมครับดังนั้นคำตอบที่เราหาได้ควรจะเป็น B เลยความหมายก็คือปัจจุบัน B อายุกี่ปีแปลว่าเราให้ x เป็นคำตอบก็คือให้ x แทนอายุปัจจุบันของ B เลย เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับตารางตรงนี้เมื่อเรามาเทียบผมก็จะให้ค่า x มันแทนตรงปัจจุบันของ B ตรงนี้เลยนั้นเราก็จะเขียน x ไว้ตรงปัจจุบันของ B อ่านโจทย์ตอนแรกนะครับเราเห็นว่าปัจจุบันนั้นนาย A มีอายุเป็น ห้า เท่าของ B ตอนนี้ B เราใส่ไปแล้ว x ใช่ไหมครับดังนั้น ห้า เท่าของ B ก็คือ ห้า คูณ x นั่นเอง ก็จะได้แบบนี้ เมื่อ หก ปีที่แล้วคำนี้ หก ปีที่แล้วแปลว่าคุณครูต้องถอยหลังจากอดีตจากปัจจุบันไปใช่ไหมครับ หก ปีที่แล้วจาก x ก็จะกลายเป็น x ที่ลบออก หก เมื่อเพราะว่ามันเป็น หก ปีที่แล้ว ส่วน ห้า เอ็กซ์ ก็จะกลายเป็น ห้า เอ็กซ์ ลบหก ใช่ไหมครับเพราะว่า หก ปีที่แล้วอ่าก็จะออกมาทรงนี้นะครับวิธีการก็คือนาย A มีอายุเป็น แปด เท่าเขาเขาพูดถึงเมื่อ หก ปีที่แล้วแปลว่าตอนนี้เราจะโฟกัสที่ตัวเลขตรงนี้นะครับนาย A มีอายุเป็น แปด เท่าความหมายก็คือ A ครับซึ่งมีอายุก็คือ ห้า เอ็กซ์ ลบหก เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ แปด เท่าก็คือ แปด คูณกับอายุของ B ซึ่งก็คือ x ลบหก แบบนี้นะครับคุณครูก็จะทำการแก้สมการอย่างง่ายคุณครูเอา แปด กระจายเข้าไปในวงเล็บจะได้เป็น แปด เอ็กซ์ ลบแปดคูณลบหก แปด หก สี่สิบแปด จะได้เป็นลบ สี่สิบแปด นั่นเองนะครับเราก็ได้เป็น ห้า เอ็กซ์ ลบหก อยู่ทางด้านซ้ายมือคุณครูย้ายข้าง ห้า เอ็กซ์ ไปทาง ขวานะครับ เพื่อเอาไปลบกับแปด แล้วก็ย้าย สี่สิบแปด จากลบขึ้นมาเป็นบวก แล้วก็ลบกับ หก คุณครูจะได้ตัวนี้เป็น สี่สิบสอง ตรงนี้มีค่าเท่ากับเลขสาม คุณครูย้าย สาม ไปหาร สี่สิบสอง นะครับ หารแบบเร็วๆ คุณครูจะได้ว่า x คุณครูจะมีค่าเท่ากับ สี่สิบสอง หารด้วย สาม คำตอบก็คือ สิบสี่ ซึ่ง x ก็เป็นคำตอบของเราเลยสำหรับข้อนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบขอไข่ สิบสี่ นั่นเอง โอเคครับ มีคุณครูหลายๆท่านตอบมาแล้ว แปลว่าคุณครูทำข้อนี้ได้อย่างสุดยอดเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ